สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากินนอกบ้าน กินข้าว มะระผัดไข่นะครับ มากินด้วยกันนะครับ โอ้วันนี้ตำสูตรเอาแบบไม่ค่อยขมนะครับ อร่อยเลยครับ อันนี้ประมาณครึ่งลูกได้มะระ ซอยบางๆนะครับ บางคนไม่เคยผัดว่ามันขมอ่ะ เทคนิคก็คือจูซอยเจ็ดกัน เอาไปย่ำเกลือครับ ขยำเกลือ ย่ำแล้วทิ้งไว้สักพักเกลือมันจะดูดความขมออกมาหมดเลย <coughs> จากนั้นเอาไปล้างน้ำไปหมด ก็ย่ำล้างในน้ำเลยครับ แล้วถึงค่อยเอาไปผัด ผัดมะระให้สุกก่อนใส่ไข่ลงไป เราเคยใส่กับ ใส่ผงปรุงรสครับ จาก1 ช้อน ชา น้ำตาล2 ช้อนชาพอดีเลย มะระผัดไข่ แบบนี้ไม่ขมครับ อร่อย <laughs> ลองทำกินดูนะครับ จะได้รู้ว่าขมหรือไม่ขม <laughs> กินง่ายขึ้นเยอะเลย เวลาผัดก็อย่าใส่หวานแรงครับ มันไม่หรอย มันเค็มๆ หวานๆ เนี่ย เวลาผัดไปไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะ บางคนจะผัดผักเติมน้ำ มันจะแฉะ หมดตามท้องเรื่อง ลองไปทำกินดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ